อาตมาก็ขอเป็นตัวแทนคณะสงฆ์อนุโมทนากับญาติโยมและก็เจริญพร ในวัน ปีใหม่ วันสิ้นปีกับวันปีใหม่ก็จะมี ความสำคัญในทางให้เราได้ตรวจตรา สิ้นปีได้ตรวจที ปีใหม่ได้เตรียมตัว สิ้นปีได้ตรวจตรา ปีใหม่ได้เตรียมการนะ การตรวจตรามันทำให้เราได้ ค้นพบส่วนที่ จะทำให้ชีวิตในปีที่จะมาถึงหรือปีข้างหน้านั้น ว่าควรทำอย่างไร นี่การตรวจตราชีวิต ถ้าในทางพุทธศาสนา เราก็จะต้องตรวจเครื่องยนต์ชีวิตเราเอง การตรวจตราร่างกายเป็นสิ่งที่เราก็ทำกันอยู่แต่การตรวจตราเรื่องราวทางจิตใจก็จะทำให้เรา ได้ เพิ่มเติมส่วนที่จะทำให้ใจของเรามันมีความสุข ดังนั้นชีวิต ของคนที่ต้องการมีปีใหม่ที่ดีก็ตรวจตราว่า ตลอด1ปีที่ผ่านมา กับเมื่อปีที่แล้วนั้นสภาพจิตใจของเรามันเป็นอย่างไรบ้าง มันสะอาดขึ้น มันอ่อนโยนขึ้น มันเย็นขึ้น หรือว่ามันร้อนขึ้น กระด้างขึ้น ทึบทึมขึ้น ทุกข์มากกว่า หรือทุกข์น้อยกว่า นี่การตรวจตรา ในทางชีวิต ดังนั้นถ้าหากบุคคลต้องการให้ชีวิตนั้นมีความสุขขึ้นในทางพุทธศาสนา เขาก็จะ ให้มีมุมด้านการทำให้จิตนั้นมีความดีงาม จิตดีงามบางคนมีความ รู้ว่าเราเป็นคนดีอยู่แล้ว ก็เลยไม่รักษาจิตเท่าที่ควร ฉันคนดีอยู่แล้ว ฉันทำดีตามกาลอยู่แล้ว ก็เลยไม่รักษาจิตเท่าที่ควรจะเป็น อย่างนั้นก็ยังเรียกว่ายัง มีข้อบกพร่องที่ทำให้เรา พร้อมจะ มีจิตที่ตกต่ำได้ ดังนั้นคนที่ ต้องการความ รุ่งเรืองก้าวหน้าก็จะตั้งใจมากขึ้นหน่อย เป็นแค่คนดีแล้วเนี่ย ยังไม่พอนะ จะต้องเป็นคนดีมากนะให้ได้ ปีเก่าดีแล้วแต่ปีหน้าต้องดีมาก คนที่มีใจที่ดีมาก ก็หมายถึงว่าคนนั้นเนี่ย จะมีบรรยากาศของใจที่สบายปลอดโปร่ง ในยามที่ใจเราดีงามเนี่ย เราจะผ่อนคลายสบายใจ กระแสใจจะเย็น อารมณ์ก็จะเย็น พอกระแสอารมณ์เย็นเราจะถือสาคนยาก แล้วเราก็จะ มองโลกไปในทางบวก งดงาม เห็นใครก็จะมองไปในทางที่ดีได้ง่ายๆ เพราะจิตเราดีงาม คนที่มีจิตดีงามโลกมันก็เป็นสวรรค์ มันไม่ค่อยมีอะไรที่เห็นแล้วขัดหูขัดตา แต่พอจิตใจของเราสูญเสียความสะอาดดีงาม เรื่องขัดตาเราจะเยอะ เรื่องขัดหูก็มาก ภาวะความปลอดโปร่งก็น้อย จิตก็เปราะ แล้วก็ ท้อง่าย เบื่อง่าย เหนื่อยง่าย นอนก็ไม่อิ่ม ดูอะไรก็ไม่อร่อย กินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อย นี่จิตเขาเสียศูนย์ละ ดังนั้นถ้าหากตรวจตราชีวิต ถ้าหากลองดูจริงๆว่าช่วงไหนหนอที่ชีวิตเรามีความสุขที่สุด จริงๆแล้วตรงนั้นนะถ้าเราสังเกตเราจะพบว่าช่วงวันเวลาที่เราอยู่กับความดีงามมาก ในช่วงเวลาอย่างนั้นเรามีความสุขมาก ผ่อนคลายมาก มีพลังมาก มั่นใจมาก แต่ช่วงไหนส่วนของความดีงามมันจางไป บรรยากาศของเราจะรู้สึกว่ากระด้าง ร้อน และเรื่องวุ่นวายชอบจะเข้ามาตอนแบบนั้น แต่ตอนที่จิตเราดีงามลงตัว อะไรมันเป็นความลื่นไหลง่ายๆกับหลายเรื่องหลายราวในชีวิต จริงๆชีวิตมันจะดีขึ้นเปลี่ยนแปลงขึ้น เมื่อจิตใจนั้นมีพลัง จิตเขาจะมีพลังดีเมื่อเขาสะอาด จิตจะสะอาด ก็เมื่อมีการเว้นเรื่องไม่สะอาดเอาไว้ให้มากๆ การคิดที่ไม่สะอาดพอคิดทีจิตก็กระด้างทีหนึ่ง การพูดที่ไม่สะอาดพูดทิ้งจิตก็กระด้างทีหนึ่ง การกระทำที่ไม่สะอาดทำทิ้งก็กระด้างทีหนึ่ง ทำบ่อยๆก็กระด้างมาก ทำบ่อยๆความอ่อนโยนก็หายไป ทำบ่อยๆความร้อนก็เยอะขึ้น อันนี้คือจิตมันไม่ได้รับการดูแลอย่างดี เหมือนเราปล่อยเนื้อปล่อยตัว ไม่ค่อยระมัดระวังเนื้อระวังตัว ถ้าเรารู้จักระวังใจไว้บ้างเนี่ย อะไรที่ทำให้ใจกระด้างไม่เอาดีกว่า อะไรที่ทำให้ใจรกไม่เอาดีกว่า อะไรที่ทำให้ใจมันร้อนไม่เอาดีกว่า อะไรที่ทำให้ใจมันเศร้าหมอง เกลียดชังไม่เอาดีกว่า สิ่งนั้นพออยู่ในใจแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตมันดีขึ้น มันมีแต่ให้ชีวิตนั้น สูญเสียความปลอดโปร่ง ถ้าหากว่าปีหน้าเราต้องการที่จะให้ชีวิตเรามีความสุขขึ้น ครบรอบปีเขาจะมีไว้ตรวจในระยะที่ยาวนาน ตรวจว่าตลอด1ปี จนถึงวันสิ้นปีนั้นนะมัน จิตเราเป็นยังไงหนอ นี่สำหรับคนทั่วไปที่เห็นความสำคัญในเรื่องทางคุณธรรมทางจิตใจ บางทีเขากลัวกังวลว่าคุณธรรมจะตก พอเมื่อใดคุณธรรมตกหมายถึงภูมิจิตตก เมื่อภูมิจิตตกย่อมหมายถึงว่าการเกิดตายมันไม่ปลอดภัย อันนี้คือคนที่มองการไกล เขาจะรักษาจิตของตนอย่างดี การตรวจตรามันก็มีหลายระดับตรวจเช้า ตรวจเย็น ตรวจตรา ตื่นเช้ามารักษาใจวันนี้ตั้งใจรักษาใจให้ดีตอนเย็นก็ตรวจที นี่คือตรวจทุกวันนี่คืออย่างหนึ่งกับตรวจทุกเดือน กับ1ปีตรวจสักหนึ่งที ระยะการตรวจทุกวันมันให้การตรวจสอบว่าบกพร่องหรือไม่ ระยะ1เดือนผ่านไปมันตรวจสอบว่า1เดือนนั้นน่ะ มีอะไรดีขึ้นบ้างไหม ระยะ1ปีผ่านไปมันตรวจสอบว่าตลอด1ปีนั้นน่ะ สรุปแล้วจิตเราเป็นยังไง อันนี้คือด้านของคนทั่วไป แต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติเขาก็ต้องตรวจตราว่า ในทุกวันจากเช้าจรดเย็นตรวจตราว่า1วันนี้ เราเก็บเกี่ยวการปฏิบัติอะไรบ้างใน1วันที่มันหมดไป1วันนี้เราหมดไปกับอะไร หมดไปกับเรื่องไร้สาระหมดไปกับการพูดคุยหรือหมดไปกับกรรมฐานหรือหมดไปกับการ คุ้มครองสำรวมระวัง อันนี้คือผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ1สัปดาห์ตรวจตราว่า1สัปดาห์ที่มีการกระทำนั้นน่ะจิตมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม1เดือนตรวจตราระยะยาวไปถึงเดือน มันมีความก้าวหน้าหรืออยู่ที่เดิม กระแสอารมณ์เย็นขึ้นไหมระดับการควบคุมตนแข็งแกร่งขึ้นไหมความแจ่มใสในความรู้เป็นยังไง ความนิ่งของตนดีขึ้นไหม ตลอด1ปีทำให้เกิดการตรวจตรา1ปี365วันกับการผ่านวันคืน ของคนผู้มุ่งกระทำการปฏิบัติจริงๆมันหลายวันมาก คนถ้าทำทุกวันสำรวมทุกวันอบรมทุกวันเนี่ย1ปีต้องเปลี่ยนแปลง แต่ถ้า1ปีอยู่ที่เดิมนั้นหมายถึงว่าการกระทำของเรานั้น มันมีข้อบกพร่อง หรือพลังการกระทำนั้นมัน ไม่มีความต่อเนื่อง หรือการกระทำของเรามันทำการปฏิบัติแต่ก็ยังมีมุมที่ทำให้เกิดการรั่วไหล ที่จิตมันไม่อาจจะก้าวหน้ามันอยู่ที่เดิม1ปีผู้ปฏิบัติธรรมก็จะตรวจเพื่อเตรียมการสำหรับปีหน้า สำหรับคนมุ่งความเจริญ ทีนี้การจัดเตรียมการเพื่อให้เกิดภาวะที่ดีขึ้นถ้าในทางโลกของคนทั้งหลายก็จะเตรียมการในทางที่จะวางแผน ทำให้จิตใจของตนนั้นมีความบริสุทธิ์สะอาดกว่าปีเก่า คนต้องการสิริมงคลทั้งหลายเนี่ยคำว่าสิริมงคลที่จะมาสู่ตัวเนี่ย สิริมงคลไม่ได้มาแบบเลื่อยเปื่อยเฉยแฉะ สิริมงคลย่อมมาสู่จิตที่มีความเป็นมงคล จิตที่มีสิริ จิตที่มีสิริและมงคลจิตชนิดอย่างนั้นคือจิตที่มีกลิ่นอายของบุญกุศล ความสะอาดดีงาม จิตชนิดอย่างนั้นเป็นจิตที่มีความเป็นสิริมงคล จิตที่ทรงอยู่ด้วยความสะอาดดีงาม จิตอย่างนั้นเป็นจิตผ่อนคลาย ทำให้คนนั้นสบายใจ อยู่ยังไงก็สบาย กินอะไรก็อร่อย และจิตที่ดีงามมันดึงดูด สิ่งดีๆ ใครก็อยากมาคุยด้วย ใครก็อยากเข้าใกล้ เทวดาก็จะชื่นชมอินดู สัตว์ทั้งหลายก็รัก จิตพอสูญเสียความดีงาม ความเย็นอ่อนโยน ความหอมก็จะหมดไป คนไม่อยากเข้าใกล้ ใครอยู่ใกล้ก็ร้อน พูดอะไรก็สูญเสียความเย็น สิ่งดีงามทั้งหลายก็จากไป อันนี้คือจิตสูญสิ้นความเป็นสิริมงคล ใครต้องการให้ชีวิตมีสิริมงคล สิ่งที่มันเป็นเครื่องรางของขลังพิธีกรรมอะไร มันไม่ได้ทำให้ชีวิตมีสิริมงคล คำว่าสิริมงคลนั้น มันจะต้องมีอยู่ในเนื้อตัวจิตใจของคนนั้นเอง ใจที่มีความสะอาดอิ่มบริสุทธิ์ใจอย่างนั้น มีพลังดึงดูดทุกความดีงาม และใจที่ดีงามอยู่อย่างนั้นจะ ช่วยคุ้มครองรักษาจิตไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว อันนี้คือใจที่ดีงาม มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา รอดปลอดภัยกับเรื่องเลวร้าย ทั้งจากสิ่งที่จะมาและทั้งจากการกระทำของตัวเอง จิตที่ดีงามจะไม่ทำเรื่องเลวร้าย และถ้าเลวร้ายความดีงามจะ สามารถฉุดลังเอาไว้ได้ แต่ถ้าความดีงามไม่มีเหลืออยู่นะถ้าจิตมันเลวร้ายมันจะไม่มีอะไรหยุดและหักห้ามมันได้ ฉะนั้นความดีงามจริงๆคือพลัง ที่จะทำให้คนนั้นยังอยู่บนกรอบที่ไม่เลวร้ายอยู่ นั้นใครต้องการสิริมงคลอันล้ำเลิศ พระพุทธเจ้าบอกให้ทำเอง พระเจ้าไม่เคยให้พรใคร พระเจ้ามีแต่แนะนำให้ไปทำตนให้เป็นเนื้อนาบุญ ทำตนให้มี กลิ่นกระแสและพลังดึงดูดลาภดึงดูดโชคดึงดูดมิตรดึงดูดสหาย ดึงดูดความสุขทั้งหลายเข้ามาสู่ตน พระเจ้าช่วยไม่ได้ เพราะคนเราต้องเป็นไปตามกรรม เราพูดดีพูดจาอ่อนหวานพูดจาเที่ยงตรงพูดแต่คำสัตย์ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบเนี่ย การพูดอย่างนั้นเมื่อแผ่ออกไปถึงใครเนี่ย ถ้าพูดอย่างนั้นเป็นปกติเมื่อไรคำพูดจะทรงพลัง ไม่มีคำเท็จเลยคำพูดทรงพลัง ไม่มีคำส่อเสียดเลยคำพูดของเรามันเย็น ไม่มีคำหยาบเลยจิตใจเราก็จะไม่หยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อเราก็จะไม่ฟุ้งซ่าน นี่คือคำพูด การกระทำเหมือนกันการกระทำต่อคนกระทำด้วยจิตเมตตาเกื้อกูล การกระทำอย่างนั้นมีแต่คนรัก และทันทีที่เมตตาเกื้อกูลอนุเคราะห์จิตของเราจะกว้าง นึกถึงตัวเองก็จะอิ่มใจ และคนอย่างนั้น จะเป็นคนที่ไม่ขาดแคลนผู้อนุเคราะห์เกื้อกูลอันนี้คือเรื่องของจิต นั้นถ้าหากต้องการให้ชีวิตมีสิริมงคล ก็เติมส่วนงดงามเข้าไปเยอะๆเติมส่วนสะอาดสกัดส่วนเศร้าหมองอย่าให้เหลือ ส่วนเศร้าหมองทุกชนิดเป็นอัปมงคลของคนคนนั้น ส่วนเสียทั้งหลายคืออัปมงคลที่มีอยู่กับตน เมื่อกำจัดอัปมงคลเสริมสร้างสิ่งที่เป็นมงคลจิตก็ประเสริฐงดงาม ในความประเสริฐงดงามอยู่คนเดียวก็สบายใจ อยู่คนเดียวก็อบอุ่นใจ อยู่กลางกลุ่มคนทั้งหลายบุคคลทั้งหลายก็มีความสุขอันนี้คือจิตที่มีสิริมงคล มันมีความเย็น มันมีความ เต็มเปี่ยมด้วยพลังความอบอุ่นและดึงดูดมิตรสัมพันธ์ ดึงดูดเทวดา ทำให้วิถีชะตาเป็นวิถีชะตาที่ได้รับการปกป้อง แล้วก็แข็งแกร่งอันนี้คือส่วนดีงามทั้งหลาย ใครอยากให้ชีวิตนั้นดีขึ้นทำจิตให้ดีงาม ในความดีงามมันทำกันได้แต่การจะ รักษาการกระทำดีงามให้ทำอย่างนั้นทุกวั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 น รักษาความรู้สึกอันดีงามให้ทรงอยู่ในใจอย่างนั้นทุกวันทุกวันนั่นแหละ เป็นข้อที่ไปเป็นความต่างของคนว่าคนไหนจะเป็นคนจริงมากกว่ากัน คนไหนจะ เห็นคุณค่าประโยชน์สาระ ของเรื่องดีงามมากกว่ากันทุกความดีงามทำให้ชะตานั้นแข็งแรงทำให้เรื่องราวในชีวิตมันง่ายทำให้เรื่องร้ายๆไม่ผ่านเข้ามา และถึงแม้ผ่านเข้ามาภาวะการปัดเป่าก็พร้อมเกิดได้ในใจที่ดีงาม ไม่ต้องอ้อนวอนให้ใครมาช่วย จิตที่ดีงามมีสิริมงคลของมัน ฉะนั้นใครต้องการให้ปีใหม่ดีกว่าปีเก่า ก็ต้องทำเองทุกคน การบ่มสร้างจริงๆเนี่ยท่านตั้งใจว่าปีหน้าที่จะมาถึงหรือปีใหม่อันเนี้ย เราวางแผนทางด้านจิตใจขึ้นมาบ้างอย่าวางแผนแต่ด้านทรัพย์สินเงินทอง หรือฐานะอย่างเดียว วางแผนจิตใจให้ใจปีหน้าของเรานั้นมันสะอาดมันเย็น ให้มันปลั่งไปด้วยกุศลทั้งหลายให้มากกว่าปีเก่า ความตั้งใจอย่างนี้คือความตั้งใจอันฉลาดที่จะทำให้ชีวิตนั้นรุ่งเรืองในการทำกิน อย่างแท้จริงต่อให้คนขยันมากมายแต่ถ้าใจสูญเสียความสะอาด คนนั้นก็ใช้แต่แรงกาย ใช้แต่แรงกายอย่างเดียวมันไม่มีพลัง ส่วนต่างๆที่ช่วยประคับประคองให้เกิดความมั่นใจ ถ้าหากว่าปีหน้าจะดีก็เติมเรื่องพัฒนาจิตใจเข้าไป ต้องรักความบริสุทธิ์เกลียดความเศร้าหมองเกลียดบาปอกุศลถ้าเกลียดได้เมื่อไร คนนั้นจะมีจิตใจที่ดีงามคนไหนเริ่มดีงามมากๆใจจะเย็น คนไหนมีใจที่เย็นบ้านจะเย็นบ้านไหนเย็นครอบครัวอบอุ่นเมื่อครอบครัวอบอุ่นทำกินสนุก มีพลัง อันนี้คือธรรมชาติจริงๆความสุขของคนเราแค่คำว่าดีงามเนี่ย มันก็มีความสุขแล้ว ดังนั้นคำว่าดีงามบางคนคิดว่าเราดีแล้วก็เลยไม่ระวังจิตใจไม่ระวังคำพูด บางครั้งเผลอไปรับเรื่องแย่ๆเข้ามาให้จิตกระด้างไปฟังสิ่งแย่ๆให้กระด้างเนี่ย ไปคิดแย่ๆให้จิตกระด้างให้จิตเสียซะอย่างนั้นพอเสียแล้วบางทีมันฟื้นไม่ได้มันคืนไม่ได้มันกลายเป็นกระด้างไปแล้วต่อมากลายเป็นนิสัยไปแล้ว พอฟื้นไม่ได้ต่อมากระแสของเรามันสูญเสียพลังความเย็นอ่อนโยนเหมือนเราเป็นคนคนใหม่ไปเลยดังนั้นจิตใจเป็นสิ่งสำคัญถ้าต้องการให้ชีวิตมีความสุข ทำใจให้ดีงามแล้วก็วันนั้นอารมณ์ดีทั้งวัน เรื่องดีงาม ทุกสิ่งที่ทำคือการบ่มเพาะบารมี และการสร้างความ เป็นมนุษย์ที่คุ้มค่าที่จะเกิดมาแล้วก็ไม่ใช่จะมีแต่เรื่องตัวเองมันมีเรื่องคนอื่นเข้าไปด้วยอนุเคราะห์เกื้อกูลกันมันทำให้ใจเราทั้งกว้างทั้งอิ่มทั้งเย็น และทำให้รอบข้างของเราเนี่ยเป็นพลังของเรา เมื่อใดก็ตามเราแผ่การอนุเคราะห์บุคคลที่รับการอนุเคราะห์คือพลังของเรา ใครจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ต้องเป็นผู้ให้ไม่ใช่เป็นผู้รับคนยิ่งให้ยิ่งใหญ่ ยิ่งให้ยิ่งกว้าง นั้นกิจการทั้งหลายต้องการให้ขยายกว้างไพศาลคนนั้นต้องใจกว้าง และคนนั้นต้องใจจริงต้องใจสะอาด ก็ขออนุโมทนาและขอให้ปีที่มาถึงนี้เป็นปีที่ญาติโยมทั้งหลายให้ความสนใจกับการทำจิตใจให้สะอาดดีงามยิ่งขึ้น และก็สนุกกับการเติมบุญกุศลเข้าไปในตนเยอะๆจะได้เป็นผู้เปล่งปลั่งด้วยสิริมงคลทุกสิ่งดีๆก็จะตามมา บ้านเรือนก็รุ่งเรืองชีวิตก็อบอุ่น ก็ขอให้บุญทั้งหลาย ตามเป็นนิสัยตามประจำใจคุ้มครองรักษา และก็พาให้ร่มเย็นแข็งแกร่งทุกๆคน ต่อไปรับพรเป็นภาษาบาลี